สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับเกษตรกรยุคใหม่นะคะ สามารถทำงานง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์โปรตีนอะมิโน RD251 ของเรานะคะ เป็นงานวิจัยนะคะ จากท่านดร.Sukkasem นะคะ เป็นสารสกัดมาจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดมาจากผลิตภัณฑ์ผึ้งไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ เราสามารถนำมาใช้ได้จริงและเห็นผลจริงนะคะ อย่างอันนี้คือเป็นต้นมะยงชิดนะคะ ที่เราปลูกประมาณ1ปีนะคะ1ปีเต็มประมาณนี้นะคะ เราก็จะมีการดูแลทุกๆ15 วันนะคะ โดยการหยอดโคนนะคะ ผสม RD ลงไปนะคะ ต่อน้ำ1ขวดนะคะ เราก็จะมีการดูแลทุกๆ15 วันนะคะ RD ของเราสามารถใช้ได้กับพืชผักผลไม้ทุกชนิดนะคะ ทั้งข้าวนะคะ มันสำปะหลังข้าวโพดนะคะ ทุเรียน สามารถใช้ได้จริงและเห็นผลจริงนะคะท่านผู้ชมคะ ช่วงนี้อากาศยิ่งร้อนด้วยนะคะ เรามี RD ของเราเป็นตัวช่วยที่ดีหายห่วงได้ค่ะ การหยอดโคนนะคะ เราก็จะหยอดทุกๆ15 วันนะคะ หยอดไปที่โคนต้นนี่ค่ะ ส่วนผสมเราผสมลงไปแล้วนะคะ อันนี้ต้นมะยงชิดประมาณ1ปี1ปีเต็มนะคะ ถ้าหยอดก็หยอดประมาณนี้นะคะ หยอดรอบๆโคนต้นนะคะ แล้วก็รอบๆนะคะ รอบๆประมาณนี้ นะคะ นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ RD 251ของเรานะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ดีและอยากขอแนะนำเกษตรกรทุกท่านนะคะ
เจาะเลยก็ได้เอื้องเอา กรรไกรเจาะ
อันนี้เจาะเลยนะคะ หยอดไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รอบๆโคนนะคะ
เอาใหม่ หยอด ใหม่
หมดไหมนะคะ หยอดประมาณนี้ค่ะไม่ต้องหยอดเยอะแล้วก็รอบๆโคน นะคะ เราจะหยอดทุกๆ15 วันนะคะ อันนี้คือต้นมะยงชิดของเรานะคะ ดูแลง่ายนะคะ เห็นผลจริงนะคะด้วย RD 251ของเรา เราใช้ RD ของเราเพียงตัวเดียวนะคะ ในการดูแลนะคะ ทั้งสวนนี้ทั้งกล้วยนะคะ ทั้ง ทุเรียนแล้วก็มะยงชิดของเรานะคะพืชผักที่เราปลูกในสวนนี้ เราใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ไม่มีสารเคมีเจือปน เราไม่ใส่ปุ๋ยเลยไม่ใช้ ยากำจัดฆ่าแมลงนะคะ ส่วนข้างๆเนี่ยก็ จะเป็น นาข้าวค่ะ นาข้าวของชาวนาที่นี่นะคะ ในพื้นที่นี้ก็ประมาณ 25 ไร่ค่ะ ปีที่แล้วลุงรุด เขาได้ตั้ง 27 ตันนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้ ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ เม็ดข้าวเต่งตึงดกด้วยนะคะ ลุงรุดเขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ RD ของเราเนี่ยค่ะ 251 นะคะ ในการฉีดพ่นนะคะ โดยการใช้โดรนนะคะ 1 ขวดของเราใช้ในพื้นที่ 10 ไร่นะคะ นี่ค่ะ ลดปุ๋ยลดยานะคะ เราจะลดต้นทุนได้มากๆเลยนะคะ เราใช้ RD ของเรา เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเยอะ ปุ๋ยก็จะมีราคาแพงนะคะ ช่วงนี้ เนี่ยค่ะ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดประมาณ 25 ไร่นะคะ ได้กำไรเยอะค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือ 6 แถม 4 นะคะ ใช้ได้ขายดีนะคะท่านผู้ชมขายก็ได้กำไรนะคะนำไปใช้ก็ได้เห็นผลนะคะ ตอนนี้เรามีโปรพิเศษ 6 แถม 4 นะคะท่านผู้ชม ในราคาเพียง 3,600 บาทนะคะ สามารถโทรมาสั่งจองสั่งซื้อได้นะคะ โดยเบอร์นี้นะคะ 083-159-5473 ค่ะ โทรมาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดยังไงก็ได้นะคะจะโทรมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราออกไปจำหน่ายหรือใช้เองก็ได้นะคะ วิธีใช้นะคะ สำหรับ ทุเรียนของเรานะคะ เราก็จะดูแลทุกๆ 15 วันในการฉีดพ่นนะคะ ไปที่ใบแล้วก็หยอดโคนนะคะ แล้วก็มีการบินโดรนนะคะ สำหรับพืชผักต่างๆเราจะมีรายละเอียดบอกท่านผู้ชมไว้ข้างขวดนะคะ สำหรับข้าวนะคะก็1ขวดของเราใช้ต่อพื้นที่ 10 ไร่นะคะ ฉีดพ่นได้เลยในการใช้โดรนนะคะ เป็นข้าวโพดเป็นมันสำปะหลังก็ได้เหมือนกันพืชผักต่างๆ ผลไม้นะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชมคะ
ใช้หยอดก็ได้
ใช้หยอดก็ได้ค่ะ ในทุก 15 วันนะคะ
ผสม
ผสมในขวดนะคะ ถ้าในจำนวนที่เราปลูกไม่เยอะนะคะ เราสามารถผสมลงในขวดนะคะ ถ้าเป็นขวดประมาณ 1 ลิตรก็ใส่ประมาณ 3-4 ฝานะคะ ในส่วนผสม ถ้าเราจำนวนไม่เยอะนะคะ ในการดูแลของเราที่นี่เราก็จะเป็นการใส่ถังนะคะ ใส่ถังน้ำที่เราบรรจุไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็จะปล่อยน้ำลงมานะคะ ทุกๆ 15 วัน เพราะว่าในพื้นที่ของเราอ่ะมันมีเยอะนะคะ ประมาณ 20 กว่าไร่ตรงนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชม สนใจนะคะ สามารถโทรมาได้เลย หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาได้นะคะ โปรนี้โปรพิเศษเลย 3,600 บาท นะคะ 6 ขวดแถม 4 ขวดนะคะ เท่ากับได้ 10 ขวดนะคะ ค่ะ